สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มาชวนทำกะเพราเนื้อพริกแห้งค่ะ นี่ค่ะหน้าตาน่ากินไหมคะกะเพราช่ำๆนะคะ แต่รสชาติสะใจมากๆค่ะ วิธีทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เราทำพร้อมๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มีเนื้อค่ะนี่เนื้อสดๆเลยหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำกะเพราเนื้อพริกแห้งกันค่ะคุณผู้ชม ก็เริ่มจากเราจะมาตำเครื่องก่อนนะคะ ก็จะใส่กระเทียมนะคะไม่ใช้เป็นกระเทียมกลีบใหญ่นะคะคุณผู้ชม ใส่ทั้งเปลือกจะหอม แล้วก็พริกแห้งนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เราต้องการเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ครึ่งครก พริกกับกระเทียมตำหยาบๆนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะนี่พริกเมตากแดดไว้นะก็จะตำง่ายอยู่ โอเคเดี๋ยวไปเตรียมแกงกันเตรียมผัดกันเลยค่ะก็เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะแล้วก็เอาพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ปริมาณพริกกับกระเทียมอันนี้เผ็ดนะคะคุณผู้ชม ค่อนข้างเผ็ดมากเลยแหละ กับปริมาณเนื้อที่ประมาณ2 ขีดอะนะ เนื้อนี้เป็นเนื้อปั้นคุณผู้ชม เป็นเนื้อปั้นแล้วก็เราหั่นบางๆชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ นี่ค่ะพอพริกกับกระเทียมเหลืองดีแล้วก็ใส่เนื้อลงไปเลยค่ะ จะปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรสหน่อยเนาะใครไม่กินไม่ต้องใส่นะคะ ตัดน้ำตาลหน่อย ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสหอยค่ะ ซอสหอยเนี่ยประมาณสัก2 ช้อนนะคะ จะได้ความเข้มข้น ที่อร่อยเลย เนื้อผัดให้สุกพอดีนะคะ สุดท้ายน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ใครไม่มั่นใจใช้ตวงเอานะคะ คือเราทำบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะชินกับรสชาติที่เราชอบค่ะคุณผู้ชม จากนั้นชิมรสหน่อยค่ะ โอเค รสชาติดีเลยนะคะคุณผู้ชม เป็นที่ถูกใจแล้ว เนื้อสุกดีแล้วเนาะ ใส่กะเพราลงไปเลยค่ะ กะเพราเป็นใบเล็กๆนะคะ กะเพราแม่ปลูกไว้เอง ปิดไฟเลยค่ะ นี่ค่ะกะเพราเนื้อพริกแห้งของเรา น่ากินไหมคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเมย์ตักใส่จานเสิร์ฟก่อนนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะกะเพราเนื้อพริกแห้งเมย์ก็เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่ากินไหมคะ รับประกันความแซ่บเลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะกะเพราเนื้อรสแซ่บๆของเราเนาะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เข้ากันมากๆค่ะคุณผู้ชม ลองทำดูนะคะ ไม่ยุ่งยากเลย นี่ค่ะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราเมย์ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวเมย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เมย์ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ